สวัสดีครับ ผมนพดล วิวิทจินดา ผู้อำนวยการกศนอำเภอนายอาม รู้สึกยินดีและขอขอบคุณสมาชิกผู้เข้าอบรมโครงการภาษากัมพูชา เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพทุกคนนะครับ ที่ได้ให้ความสนใจเข้ามาอบรมจนเกินความคาดหมายนะครับ หลายท่านอยู่ต่างจังหวัดก็มาสมัครเข้าอบรมนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้อยู่เข้าอบรมจนครบหลักสูตรนะครับ หลักสูตรนี้เราใช้เวลาทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โดยใช้เวลาเรียนวันละ สอง ชั่วโมงนะครับ เป็นเวลาทั้งสิ้น แปด วันนะฮะ การอบรมก็จะเป็นการอบรมจากคู่มือนะครับ คู่มือที่แจกให้นะฮะ แล้วก็มีคลิปวิดีโอให้ท่านได้รับชม แล้วก็มีการเข้าห้องอบรมถ่ายทอดสดด้วยนะครับ ซึ่งก็คงจะใช้เวลาช่วงค่ำๆนะครับ ในการที่จะเข้ามาอบรมแบบถ่ายทอดสดนะครับ การอบรมครั้งนี้นะครับ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทุกท่านได้มีความรู้เบื้องต้นในการสื่อสารภาษากัมพูชานะครับ กับชาวกัมพูชาที่อาจจะเข้ามาทำมาค้าขายกับพวกทุกท่านนะครับ หรือว่ามารับจ้างทำสวนนะฮะ หรือว่าทำอื่นๆนะครับ กับในในประเทศของเรานะฮะ เราก็สามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้นะครับ ด้วยด้วยภาษากัมพูชานะฮะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คิดว่าถ้าท่านไปเที่ยวทางชายแดนกัมพูชา หรือเข้าไปเที่ยวในประเทศกัมพูชา ก็อาจจะฟังภาษาของเขารู้เรื่องบ้างนะครับ จากที่เราได้อบรมไปแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ การอบรมครั้งนี้เราก็ได้ความรู้เคราะห์จากวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถนะครับ ถึงแม้จะไม่ใช่ชาวกัมพูชา แต่ก็มีความสามารถที่จะพูดคุยกับชาวกัมพูชาได้ก็คิดว่าเป็นวิทยากรที่มีมีความรู้ด้านภาษากัมพูชาเป็นอย่างดีนะครับ ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ห่างไกลจากโรคโควิด อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ